แชร์ประสบการณ์แนวทางการเตรียมประวัติการแชทและวิดีโอคอลเพื่อยื่นขอวีซ่าเยี่ยมเยียน อันนี้ประวัติการแชทกับวิดีโอคอลก็คือเป็นการ capture หน้าจอนะครับตอนที่เราคุยกันกับผู้เชิญ ผู้เชิญนี้ก็เป็นได้ทั้งแฟนญาติเพื่อนนะได้หมดเลยเพื่อเป็นการยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างเรากับผู้เชิญว่ารู้จักกันจริงและก็ได้เคยคุยกันจริง ซึ่งการขอวีซ่าเยี่ยมเยียนเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือหลักฐานความสัมพันธ์และก็ที่ดีที่สุดคือรูปถ่ายคู่ซึ่งตรงนี้คือถ้าเรามีเยอะได้เนี่ยก็คือเราก็โอเคไปเยอะแล้วอะไรอย่างนี้นะประวัติการแชทวิดีโอคอลก็จะเป็นแค่ส่วนประกอบแต่สำหรับบางคนเนี่ยที่อาจจะบังเอิญไม่ได้ถ่ายรูปกันไว้หรือถ่ายไว้แค่นิดเดียวหรืออาจจะยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าเป็นไฟบังคับไปซะแล้วว่าประวัติการแชทกับวิดีโอคอลเนี่ยจะต้องเตรียมให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยเฉพาะคนที่ยังไม่เคยเจอหน้ากันสำหรับคนไม่เคยเจอหน้ากันนะกับผู้เชิญเนี่ยก็มีโอกาสผ่านสำหรับบางประเทศเพราะว่าบางประเทศเนี่ยเขาจะเข้มงวดมากว่าถ้าคุณยังไม่เคยเจอหน้ากันเนี่ยยังไงเขาก็ไม่ให้ผ่านแต่บางประเทศก็ยังมีโอกาสซึ่งออฟก็ไม่สามารถฟันธงได้ว่าประเทศไหนจะเคี่ยวประเทศไหนไม่เคี่ยวซึ่งเราก็ถ้ารู้ตัวว่ายังไม่เคยเจอหน้า หรือว่าเคยเจอแต่ว่ามีรูปถ่ายน้อยเนี่ยซึ่งตรงนี้เราก็ต้องเตรียมใจไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็ในส่วนของแชทกับวิดีโอคอลเราจะต้องเตรียมให้เยอะที่สุด คำแนะนำของออฟส่วนใหญ่ที่เคยพูดไปแล้วก็คือ ประวัติการแชทที่เป็นตัวอักษร 30-40 รูปประวัติการคุยวิดีโอคอลที่เห็นหน้าก็อีก 30-40 รูปส่วนที่ว่าจะมานั่งบรรยายอะไรหรือเปล่าเนี่ยก็จริงๆก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็ที่เคยทำให้เพื่อนๆก็ไม่ได้บรรยายอะไรก็คือแค่เอารูปให้เยอะที่สุดก็พอ ทีนี้ก็มีเพื่อนๆที่มาตั้งคำถามตรงนี้แหละใน GoNoGuide Group นะว่า จะต้องปริ้นประวัติการแชททั้งหมดหรือไม่หรือแค่บางส่วนคืออย่างที่บอกอ่ะยิ่งเยอะยิ่งดีแต่บางคนนี่เยอะเกินไปประมาณว่าหน้าละรูปหน้าละรูปแล้วเป็นร้อยหน้าอย่างเงี้ยเขาก็ขี้เกียจดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เอาเป็นว่าเยอะๆแต่ว่าใส่สักหน้าละ6รูปอ่ะสำหรับประวัติการแชทวิดีโอคอลนะ 4-6 รูปอ่ะนะ ก็สัก 30-40 รูปก็ถือว่าเยอะแล้วนะจะมากกว่านั้นก็ได้แต่ว่าถ้าเยอะเกินแล้วเขาก็อาจจะขี้เกียจดูนะ ข้อ2คือสถานทูตจะมานั่งอ่านประวัติการแชทของเราทั้งหมดไหม แอบเขิน <laughs> ก็บอกเพราะว่าอ่านประวัติการแชทก็คือได้เห็นใช่ไหมว่าคุยอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยไหมเอาว่าเขาคงแค่ดูคร่าวๆแหละใครจะมีเวลามานั่งอ่านหมดเพราะว่าเขาก็ต้องตัดสินวีซ่าคนตั้งเยอะในแต่ละวันใช่ไหมเขาก็คงจะดูแค่คร่าวๆหรือบางทีถ้าเกิดว่ามีรูปคู่เยอะดีอยู่แล้วเนี่ยเผลอๆเขาจะไม่ได้ดูเขาก็เลื่อนๆผ่านเฉยๆอะไรอย่างนี้นะแต่คือเราต้องมีเผื่อไว้ก่อนอย่างที่บอกนะโดยเฉพาะคนที่มีรูปคู่น้อยหรือว่าไม่ได้เจอหน้ากันไม่เคยเจอหน้ากันอะไรอย่างนี้นะ ทีนี้ต่อมาก็คือเป็นคำแนะนำนะครับของคนอื่นเหมือนกันนะที่จะมาอ่านให้ฟังคร่าวๆนะส่วนนี้ขอปิดชื่อนะครับเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวเลือกบางส่วนพยายามเน้นจำนวนวันค่ะ และไม่ต้องโชว์การคุยครบถ้วนก็ได้เอาแค่วันละครั้งเอาเฉพาะด้านบนๆหรือตรงไหนก็ได้ตัดมาเขาจะดูความสม่ำเสมอความถี่ของการแชทค่ะไม่ต้องเขินค่ะส่วนมากเขาไม่มานั่งอ่าน บางทีเรามีการส่งรูปภาพอะไรที่อยู่ในแชทใช่ไหมก็เนี่ยแคปไอ้ตรงหน้าที่เป็นการส่งรูปภาพก็ได้นะ ก็ดีกว่ามีแต่ตัวอักษรอย่างเดียว ส่วนตัวเราแคปแบบเดือนละ1แชทวงเล็บคบกับแฟนมา18เดือนก็18แคปเลย ก็เป็นข้อความคุยทั่วไปแต่ดูชัดเจนว่าเป็นคนรักกันหรือบทสนทนาเวลาถามถึงครอบครัวบ้างบอกรักคิดถึงนิดหน่อยเรื่องงานหรือ daily life นิดๆบทสนทนาแบบ plan ที่เราจะเจอกันอะไรงี้ให้ดูต่อเนื่องอันนี้คือแนวสมจริงก็โอเคนะแคปแบบเป็นไฮไลท์เด่นๆก็ได้นะไม่ใช่เอาแบบเอาหมดทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย Hi hello อะไรอย่างงี้ <laughs> ส่งสติกเกอร์ก็เอาหมดอะไรเงี้ยอันนั้นก็ดูจะเกินไปหน่อยก็เอาเฉพาะไฮไลท์ก็ได้คือถ้ามันมีเยอะอยู่แล้วนะ มองว่าตัวจดหมายแนะนำความสัมพันธ์กับรูปถ่ายคู่น่าจะจำเป็นมากกว่าใช่ ก็คือจดหมายแนะนำความสัมพันธ์เนี่ยก็คือจดหมายแนะนำตัวของเรานั่นแหละโอเคคือเราต้องเขียนให้ครบถ้วนสำคัญกว่าแน่ๆแล้วก็รูปถ่ายคู่ถ้าเรามีเยอะก็มีผลมากกว่าส่วนรูปของแชทกับวิดีโอคอลเนี่ยเป็นส่วนประกอบถ้าเรามีพวกนั้นเยอะอยู่แล้วคือจดหมายแนะนำตัวกับรูปถ่ายคู่แต่สำหรับคนที่มีรูปถ่ายคู่น้อยหรือไม่เคยเจอหน้ากันซึ่ง มันเป็นไฟล์บังคับที่จะต้องเตรียมให้เยอะที่สุดนะครับแต่ย้ำอีกทีนึงสำหรับคนไม่เคยเจอหน้ากันเนี่ย โอกาสผ่านจะน้อยนะแต่ก็มีซึ่งเราก็ต้องเตรียมใจไว้แล้วก็ มีหลายคนที่ผ่านแต่ก็มีอีกหลายคนที่ไม่ผ่านฉะนั้นต้องเตรียมใจเอาไว้สำหรับคนที่ไม่เคยเจอหน้ากัน ต่อมาเลือกแคปเอาส่วนที่คุยหวานๆส่วนตัวของเราแคปออกมาเยอะเอาไปปริ้นที่ร้านกระดาษแผ่นหนึ่งก็ประมาณ 4-5 รูปแล้วแต่ความสะดวก หวานๆก็มีสติกเกอร์หัวใจเต็มเลยเดี๋ยวนะก็อย่างที่บอกนะเอาแต่สติกเกอร์เนี่ยมันก็ดูจะเกลอไปหน่อยนะเอาข้อความไฮไลท์ที่สำคัญ ต่อมาแค่บางส่วนค่ะคือของเราตอนจีบกันแรกๆแฟนหวานมากเลยแคปเก็บไว้เต็มไปหมดเลยจริงๆถ้ามีวันที่ด้วยก็ดีนะบางทีมันจะมีวันที่ใช่ไหมวันที่เท่าไหร่ ก็จะได้เหมือนแบบว่าเรียงวันกันไปเลยก็ได้อะไรเงี้ย ให้เขาเห็นว่าเอ้ยนี่ตั้งแต่วันนี้ปีนี้นะบางทีมันก็มีใช่ไหมพอมาตอนขอวีซ่าเลยไม่ต้องวนกลับไปหาแคปใหม่เลยคือเขาสงสัยจะเอาแต่ของเดิมวนไปเรื่อยอะไรเงี้ยนะ มันจะยากแต่ครั้งแรกๆแหละครับพอได้วีซ่าครั้งถัดๆไปก็ใช้ของเดิมเป็นหลักก็ได้ ของหนูหนักสุดต้องรีบกลับไปแคปเพราะเฟซของนางโดนแฮ็กแล้วก็6เดือนด้วยโชคดีที่เก็บข้อความเป็นถาวรตอนนี้รีบแคปจนมือล็อกไปหมดแล้ว55 แคปหน้าจออาทิตย์ละ1หรือ2แชทค่ะตอนนี้ทยอยวางรูปบน Word แล้วแค่รอเอามาเพิ่มทุกอาทิตย์ นี่ต้องขอโฆษณาตัวเองด้วยความภาคภูมิใจนะเพราะว่าไอเดียการแคปไอ้รูปวิดีโอคอลหรือรูปแชทเนี่ยมันมาจากออฟเองใช่ไหมคือออฟไม่ได้เป็นคนคิดคนแรกแต่ว่าสถานทูตบางแห่งเขามีบอก แล้วเราก็เป็นคนเอามานำเสนอก่อนซึ่งออฟคิดว่าเป็นคนแรกๆนะที่พูดถึงเรื่องนี้ก็แน่นอนว่าเป็นการเพิ่มโอกาสให้เพื่อนๆหลายคนได้วีซ่าผ่าน เพราะว่ามันเป็นหลักฐานสำคัญนะเรื่องของความสัมพันธ์นะ เป็นหลักฐานสำคัญที่รองจากเรื่องของใบการันตีแล้วก็จดหมายเชิญนะเอาเป็นว่าต่อให้มีใบการันตีกับจดหมายเชิญแต่ไม่มีหลักฐานความสัมพันธ์วีซ่าก็อาจจะไม่ผ่านเพราะเขาไม่เชื่อความสัมพันธ์ไง ต่อมานี่แคปตั้งแต่วันแรกที่พูดคุยกันจีบกันขอเป็นแฟนบอกรักหรือแม้กระทั่งการพูดคุยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบประจำวันแต่ไม่ได้เอาทั้งหมดเพราะมันจะเยอะมาก <laughs> บางทีอาจจะเป็นร้อยหน้านะซึ่งมันจะเยอะเกินไป คิดว่าทางสถานทูตไม่น่าอ่านทั้งหมดเอาแค่คร่าวๆใช่ครับเอาแต่ไฮไลท์นะ 30-40 รูปก็พอแล้วแต่เกิดว่าไฮไลท์ไม่เยอะก็คงต้อง <laughs> นะเอาทั่วๆไปด้วยนะ ถ้าแคปหมดคงได้เป็นหนังสือหลายเล่มหนาๆเลย5555ก็สรุปสุดท้ายนะครับ ว่าจะเอาเยอะแค่ไหนก็ 30-40 รูปอย่างที่บอกจะมากกว่านั้นหน่อยนึงก็ได้แต่มากเกินไปบางคนเป็นร้อยหน้าเขาก็คงจะรำคาญนะถ้าเกิดเราคิดว่าเรามีเยอะอยู่แล้วเนี่ยเอาที่เป็นไฮไลท์เด็ดๆถ้ามันมีเยอะมากเลยอะไรเงี้ยก็ 30-40 รูปอย่างที่บอก แต่ถ้าเรามีรูปถ่ายคู่อยู่แล้วรูปถ่ายคู่เราเยอะมากอยู่แล้วพวกนี้ก็อาจจะแค่กลางๆอาจจะไม่ต้องเยอะมากก็ได้เพราะว่ารูปถ่ายคู่เนี่ยสำคัญกว่าอยู่แล้วนะครับโอเคก็ทีนี้เพื่อนๆมีเทคนิคยังไงในการขอวีซ่าเยี่ยมเยียนก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ